แอฟทักษอรเคลื่อนไหวกลางไอจียายหมี หลังคอนเฟิร์มใครคือว่าที่ ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัวพักสุขเจริญ หลังแอฟทักษอรสูญเสียคุณพ่ออนุสรณ์พักสุขเจริญ ซึ่งงานสวดพระอภิธรรมผ่านพ้นไปแล้วสามคืน มีบรรดาเพื่อนร่วมวงการบันเทิง และคนรู้จักไปร่วมงานแน่นทุกวัน และเมื่อคืนกลางดึกที่ผ่านมาทำเอาบรรดาแฟนด้อมแอฟนนกุลกรี๊ดสนั่น เมื่อทางด้านยายหมีภรรยาใหม่คุณพ่ออนุสรณ์ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับสามหนุ่มนนกุล ต่อธนภพ สงกรานต์เตชะณรงค์ พร้อมกับแคปชั่นสุดพีค ช่วงเยียวยาหัวใจทำไรก็ไม่ผิด แฮชแท็กว่าที่ runner up อดีตลูกเขย แถมงานนี้ทางด้านแอฟทักษอรเคลื่อนไหวกลางไอจียายหมีหลังคอนเฟิร์มใครคือว่าที่ โดยทางด้านแอฟทักษอรได้เข้าไปกดไลค์ที่รูปภาพดังกล่าว และไม่ได้เข้าไปคอมเมนต์แก้ข่าวแต่อย่างใด